เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมพี่ต้นกล้านะผมเราอยู่ในเกม Garena Free Fire ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปวินาทีการขึ้นแดงของผมนะครับผมซึ่งผมจะมาเล่นดูโอกับน้องผมนั่นเองเราจะเล่นกันใน stream เลยนะครับผมก็ว่าใน stream เนี่ยมันกดดันและผมจะขึ้นแดงพอดีก็เลยถ่ายคลิปนี้เอาไว้เลยนะครับผมระบบชุบค่อนข้างดีนะที่มีในโหมดดูโอหรือว่าโหมดทีม4นะผมกันเราพลาดได้ด้วยแต่คนอื่นอาจจะบอกว่าไม่ดีแต่ผมชอบเกมตึงนะเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้เลยว่าต้นกล้าจะเป็นไงบ้างกับการลุย rank ขึ้น VR ขึ้น heroic ของเราขาดแค่17แต้มครับไปดูนะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วเฮ้ยแต่ไม่รู้นะผมนะถ้าน้องปั๊บเล่นไม่ดีเล่นพลาดนะผมก็เตะออก clan แค่นั้นแหละ ใช้อำนาจในทางที่ถูกครับแฟนน้องดาฆ่าแฟนน้องดาทิ้งซะน้องปั๊บมันก็เห็นอยู่ว่าใครที่หนึ่งอ่ะมันมาขวางทางเราว่ะ
แป๊บ แป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมไปนอนก่อน
อะไม่ใช่ตอนนี้ไอ้ปั๊บ
ไปนอนเล่นไง
อ๋อคือแบบถ้าเกิดนั่งเล่นไม่โหดต้องนอนถูกปะ
ใช่
โอเค40คนเนี่ยมันไปวงฟ้าเยอะมากอ่ะผมบอกแค่นั้นแหละปั๊บมึงไม่น่าไหวพี่ว่าไปตรงนี้เถอะยิง
ไหว
เฮ้ยมึงไม่ไหวหรอกจริงฝีมือนายยังไม่ถึงมาแล้วครับผมนะตอนแรกว่าจะไปวงฟ้าผมแต่ว่าน้องปั๊บไม่น่าไหวดูจากฝีมือน้องปั๊บนะผมไม่ได้บูลลี่นะผมพูดความจริงนะผมตายไม่พักนะผมล้มไม่เลิกไอ้คนนี้ฮะ เฮ้ยก็น่ามีคาคอยปั๊บมีคาคอยยังนะชนะแล้วขออีกกระบอกหนึ่งชนะเลยบอกได้แค่นั้นแหละอันดับแรกวิ่งหาคาคอยปั๊บฟาร์มด้านล่างเลยนะดูคนด้วยนะเอาละยังไงก็แชมป์หาคาคอยกระบอกหนึ่งยังไงก็แชมป์ฮะเพราะต้นกล้าเนี่ยเขาโหดคาคอยมากผมปิดตำนานบาเลตไปแล้วฮะ
ชนะแล้วชนะแล้ว ผมชื่อบาเลตว่ะพี่
เฮ้ย แลกบาเลตคู่เลยปั๊บด่วนเลย import เลย import เลย import เลยอย่างงี้ต้อง import ออกมาเลยอุ้ยพี่เจอคาคอยปั๊บข้างบนสองกระบอก
มันไม่ต้องเล่นแล้วบาเลตอ่ะ
งั้นไม่ต้องเล่นบาเลตนะแน่นอนอยู่แล้วผมว่านะบาเลตจะสู้คาคอยต้นกล้า ผมบอกแค่นั้นแหละไม่วันหรอกพระเจ้าเขารู้ว่าควรให้อะไรกับผมนะผมเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมสำคัญของพวกเรานะฮะเก็บเหรียญไว้เยอะปั๊บเอาไว้ชุบเพื่อนเก็บกระสุนทนายพี่ด้วยนะ
โอเคผมมี7 เหรียญแล้ว
โอเค
ยุบพี่ได้สองชีวิตละ
เย้เหรียญโคตรเยอะอะเซนทรัลอะบอกตรงเหรียญเยอะจัดเลยอะนี่12เหรียญแล้วว่ะคิดดูฟาร์มา
พี่ยุบผมได้สามชีวิตแล้วนะ
ให้มึงถามชีวิตได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราตายคู่ก็ไม่มีใครได้ชีวิตนะ ฝากไว้คิด ต้องมาแลก ice wall ปั๊บ ice wall เยอะหน่อยเราต้องใช้ wall เยอะแล้วดูทรงเนี่ยระวังคนนะเซนอามีคนลงตรงลงกับเพลิงเมื่อกี้ พอแล้วเก็บเหรียญไปด้วยเราเหลือเหรียญไปชุบเพื่อนด้วยครับผมทุกคนครับ
เมียว่า11 ลูกอะเดี๋ยวไปหาเหรียญก่อน
สวยเกมตึงเกมตึงตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย41คนตึงเปรี้ยเจอคาคอยต้นกล้าเดี๋ยวได้รู้ว่าใครตึงสุดอ่ะ
<laughs> ผมมีแค่สองเหรียญด้วยกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อไปนี่ปั๊บไปนี่พี่รู้แล้วปั๊บนี่ปั๊บเมาเหรียญเดี๋ยวพี่ไปซื้ออันนั้นเก็บไว้ในตัวเลยแล้วปั๊บเอาส่งเหรียญไป
เอาจากสามเลย โอเคโอเคสวยสวย
มันจะได้อยู่ในตัวพี่เลยคือที่ว่าผมจะไม่ซื้อที่ชุบไว้คือเผื่อสมมุติแบบถ้าคนนึงตายอย่างเงี้ยจะได้เอาเหรียญของเพื่อนไปด้วยไงนึกออกไหมเพราะถ้าเราตายปุ๊บเราจะเอาบัตรเนี่ยมันชุบชีวิตตัวเองไม่ได้ไง
ผมยังไม่ได้ไปเก็บเกาะสามเลยนะ
ไปเก็บเกาะไปเดินเดินคู่เลยเดินคู่เลยเกมตึงเราเดินคู่เลยน้อง32คนนะผมเรายังอยู่ที่เซ็นทรัลนะผมเขามีการชุบไปเรื่อยผมปล่อยคนชุบกันเยอะๆฮะเดี๋ยวมันก็หมดบัตรเฮ้ยปั๊บใครชักมีดอะ
ผม
ไอ้เอ้ย เกือบไปแล้วเกือบตายแล้วมึงอะเมื่อกี้กูยิงเลยนะบอกก่อนนะทีมงานกูฆ่านะเมื่อกี้ทำตกใจอะฆ่าหมดอะ
ไม่ยิงผมตายไม่มีเหรียญให้ชุบนะ
ยิงไม่รู้เลยยิงอะเมื่อกี้ยิงแน่อะเมื่อกี้ตกใจอะสะดุ้งอะยิงแน่นอนอะเกือบแล้วนะทีมเดียวกันผมก็ซื้อผมบอกแค่นั้นแหละผมไม่หวั่นอะไอ้ปั๊บ30คนเราต้องเริ่มออกไล่ล่าแล้วต้องมี damage หน่อยแล้วตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยแล้วออกซ้ายปะออกซ้ายดีกว่าเนาะถ้าเรายิงใครเราต้องล่อเขาให้หมดตี้ครับจะปล่อยเขาไปชุบไม่ได้ผมมันจะเป็นปัญหาชีวิตครับ
ไปพร้อมแล้ว พี่ทางขวามีคนชุบอะ
โอ้ไกลมากเลยนะปั๊บลูกเขาชุบเสร็จแล้วงั้นน่ะถ้าเป็นสีขาวแล้วอะเอาเดินคู่ผมห้ามงุบไอวอลนะปั๊บอย่างงุบไอวอลนะเดี๋ยวมันตาย
มาหมดเลย
ไว้หมดเลยถ้าเจอคนคนนึงยิงมาปุ๊บวางให้วอยหมดมีอะไรคือวางให้หมดเลย8ลูกคือวางหมด8เลยถ้าโดนยิงมาเขาเรียกว่าจ่ายของที่มีให้หมดอย่าหมกอย่าหมกที่ว่าขึ้นไปดูไอ้ตรงด้านสลิงนี่ก่อนดีกว่าไปยึดแถวนี้ก่อน
ไป
ดูอยู่ที่สูงก่อน
ตัวที่ชุบเมื่อกี้ไง
เผื่อมันมาเว้ยเผื่อมันมามันอยู่ข้างในเว้ยสมมติ26คนครับที่เราเดินเรื่อยๆคนก็ตายเรื่อยๆเนี่ยพักเด้งมา50นี่ฮาเลยนะ เกมสำคัญครับยังไงก็10 คิว
สองห้า
ไปดิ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 เฮ้ยไอ้พวกอีชุบ ไม่เจอแล้ว
ผมกลัว ผมมองอยู่หัวแตกอะอยู่ไหนพี่
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ตัวไหนนอกกับบนฟ้าหรือว่าข้างล่าง
ไม่ข้างล่างตัวข้างล่างไอ้ตัวชุบเลยบนไฟแล้วซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
พี่บนฟ้า
เรียบร้อยเรียบร้อยดีครับเรียบร้อยดีครับไอ้น้องดิ่งอย่างเงี้ยเละเป็นโจ๊กลูกอีชุบดีนักไอ้ปั๊บระวังนะเว้ยมันอาจจะมีที่อื่นมาหาเรานะทะลึ่งตึงตังนะเบบีเย็นไว้ครับผม24คนครับเพิ่งอายไปตีหนึ่งเมื่อกี้26ครับปั๊บมียาเปล่าพี่มี14กล่องนะไม่มีบอกนะแต่พี่เก็บไว้ให้
มีเจ็ดแล้วพอละ
โอเคโอเคเผื่อต้องใช้เยอะไงแบบเผื่อน้องพี่ใช้เยอะไงเป็นห่วง เฮ้ยมีรถสปอร์ตดิขับสปอร์ตขับสปอร์ตดีกว่าปั๊บเพราะว่าเราน่า
โดนดักวง พี่ก็ไหน
จะโดนดักอะถ้าเราวิ่งไปอะเราต้องไปเล่นเขานี้ที่พี่มาเนี่ยจุดนี้แหละเข้าทีมเลยปั๊บเหรียญพี่มีเยอะมากเป็น10แล้วเนี่ย
ผมมีสีแล้วเนี่ย
มึงมีเสียงแต่ต้นเกมได้ปั๊บกูให้มึงไป ไม่ได้ช่วยอะไรเลยมึงพูดทำไมเนี่ยมึงไม่ได้เพิ่มมาสักอันเลยปั๊บ
เอาเห็นพี่ขิงผมก็ขิงด้วย
ขิงก็มี4อันเนี่ยนะ โอ้โหเอาละครับเรายึดบ้านตรงนี้แหละลานโล่งครับผมเพราะว่าเราเล่น sniper ครับผมต้องหาลานเล่นนะฮะปั๊บอยู่นี้ไว้นะดูนี้ไว้นะดูรอบๆนะเดี๋ยวพี่ไปดูอีกด้านหนึ่งระวังหลังเอาเองนะใต้สะพานมันจะอ้อมมายิงอ่ะคือถ้าพี่น็อกโดนยิงปุ๊บขึ้นรถหนีไปชุบเลยนะ
โอเค
โอเคนั่นแหละหน้าที่ของนาย
ถ้าพี่น้องกับผมไปเลยนะ
ถ้าพี่น็อกเองไปเลยไม่ต้องเข้ามาช่วยไปเลยมอบชีวิตใหม่กับพี่
เดี๋ยวมากลาง
ระหว่างทางอย่าทำเหรียญตกนะอย่าทำเหรียญตกระหว่างทางนะเก็บเหรียญดีๆนะมัดไว้เลยมัดจุกไว้อ่ะ
มัดไว้กับเสื้อแล้วผมมัดไว้ละ
นั่นแหละตอนอนุบาลพี่โดนประจำเวลาแม่ตังโรงเรียนจะมัดจุกไว้เลยที่เสื้อเนี่ย16คนนะยังไงก็บวกเกมเนี้ย17แต้มยังไงก็บวกเฮ้ยซ้ายมา น็อกแค่นั้นแหละ
ไม่ต้องมาช่วยนะ
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยน้อง
ไม่ผมใส่เลยเปล่า
มันเจ็บมากแล้วไม่ต้องแล้วพี่จัดการเอง ตายแล้วเฮ้ย sniper ผมถ้าเราสับผิดจังหวะทีนึงผมมันต้อง reload กระสุนใหม่อย่างเซ็งอ่ะ ซ้ายหมดซ้ายหมดซ้ายหมด2ตัวระวังหลังนะปั๊บสะพานปั๊บอ่ะ
แต่ถ้าผมน็อกคือมีคนนะ
โอเคพี่ว่าตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะไอทางด้านหลังเราเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีใครออกมาแล้วตรงเนี้ยตรงจุดพี่อยู่อ่ะ
บอลลูน
พี่ไปช่วยเองดีกว่า
ก็มียากล่องเดียว
เยอะแล้วเยอะแล้วอย่าใช้เยอะเลยยา
ไปเข้าวงไป
พี่ดูด้านหลังแป๊บนึงแล้วนี่อย่าเพิ่งมาปั๊บ อยู่ตรงรถไปก่อนปั๊บอะหลังไม่น่าจะมีใครนะปั๊บ อุ้ยสะพานมี
พี่ขวาพี่ บนสะพานบนสะพาน
น็อก อีกตัวมีโคโน่ปั๊บไม่มันชุบได้ไงล่ะพี่ยิงทำไปแล้วเนี่ยอยู่ตรงพี่เนี่ยมาเลยปั๊บ
มันชุบมันชุบมันชุบ พี่มันวิ่งแล้วน่ะ
ไปดิไปดิไปดิปั๊บระวัง
ไอ้วอ
ดูพี่ดูอยู่ถ้ามันออกไอ้วอลมันตายแค่นั้นแหละมือตะไนล็อกมันอยู่
มันออกแล้วพี่ ดอกถอยหลังไปอะ
ก็บอกว่าถ้ามันออกจากสไนคือออกจากไอ้วอลคือมันตายปั๊บลูกพ่อ
พี่รถไปเปล่าหรือว่าวิ่ง
วิ่งดีกว่าพี่ว่ามันต้องใช้รถอะดูไว้ดูไว้มันมีไอ้วอลอีกนะ7 คนปั๊บ ที่มีตัวแจมปั๊บเมื่อกี้
ไม่มี
ไม่มีนะ พี่ขอดูหลังให้เคลียร์แป๊บนึง เช็คกันรอบนะอย่าใครเข้าหลังเราอะ ตรงนี้มีปืนระเบิดอะ พี่เก็บไว้แล้วปืนระเบิดมันไม่มี79แต่ว่าโอเควงตรงปั๊บต้องเราสวยอยู่เป็นเนินล่างแต่ว่าเสียเปรียบนิดเดียว
เล่นหลังนี้อะหลังนี้เปล่า
ได้หมดดูเลยพี่จะดูล็อกไอ้พวกบนเนี่ยเวลามันวิ่งลงมา โอเคบ้านเหลืองตายหมอกไป2เหลือแค่4แล้วอยู่บ้านเหลืองอะ
ใส่เลยไหม
ยังรอมันออกมาปั๊บเราเอาแชมป์เลยไม่ต้องรีบร้อนอะ
โอเค
ยังไงพวกมันก็ต้องนี่ออกมาเรางัดไปเดี๋ยวมันเอตี้แจมมันจะมาแจมหลังเราเว้ยมันกลายเป็น3ตี้ชลมุนทีเนี้ย
ตัวเนี้ย
มันจะนวลเนียแล้วเราจะเสียเปรียบ ขอเดินแหลมแป๊บนึงขอแหลมแป๊บนึง ฝั่งนี้ไม่เห็นใครเลยอะ
ดูซ้ายซ้ายให้
ดูไว้ก่อนอยากยึดเนินเลยอะแบบเอาเนินให้หมดเลยอะ
เอ้ย มันยิงกับเสียงอยู่
มันยิงมึงเหรอ
ไม่รู้ยิงใคร
โอเค
ไอ้มันยิงผมนี่หว่าพี่
เอ้า <laughs> โดนยิงตั้งนานเพิ่งรู้ว่าตัวเองโดนยิงผมทุกคนครับ
อยู่หน้าต่างบ้านเหลืองเนี่ย
มองไม่เห็นพวกมันว่ะ
อยู่ในบ้าน
เอ้ามันอยู่ในบ้านหมดเลยปะ
มันจะตีเดียวแล้วพี่
รอปั๊บรอปั๊บรอดึงเชิงไม่ต้องขึ้นไปงั้นมัน
บาระเบิดว่ะ
เอาปะเอาปะโชว์ระเบิดหน่อย
เอาเลยพี่โถมเลยโถมเลย
ลูกแรกไปแล้วลูกแรกน็อกหนึ่งครับ
ขึ้นดิพี่ผมขึ้นให้
ลูกแรกน็อกหนึ่งครับ ลูกสองไปอีกตัวอยู่ข้างล่างแล้วครับผมไปอีกดอกหนึ่งลูกนี้ตู้เข้าไปให้นะครับผมโอ้ย ต้นกล้าปาระเบิดขึ้นแดงครับ โอ้โหแค่นั้นแหละตึงเปลี้ย ตึงเปลี้ย
เฮ้ย damage ผมอย่างเฟี้ยว
ขึ้นมาขึ้นมาดูดิยังไงก็ต้องขึ้นผมทุกคนครับบวก25เรียบร้อย ไม่ได้แอคนะครับผมทุกคนครับทุกคนก็จะเห็นอยู่นะครับผมว่ามันคมจริงนะครับผมทุกคน คือแบบปาระเบิดโคตรคมอ่ะผมว่าปาระเบิดแบบล็อกตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับตึงเกินตึงจัดจัดขึ้นแดงสักทีนะผมเฮ้ยอะไรวะเนี่ยวะซานสัญลักษณ์ heroic อะครับผมน้องๆเอ้ยอันดับหนึ่งเลยเหรอโอ้โห ตึงเกินเปล่าหนึ่งดาวแหละ โอเคก็พิก้าก็สามารถขึ้นแดงมาได้นะครับผมนะก็หวุดหวิดนิดนึงแหละแต่ก็คือแบบอย่างว่าเรามันตึงเกินนะผมนะอยากแต้มลบสัก80อะไรอย่างเงี้ยแบบคุณดูแบบเสียใจกันใหญ่เลยแบบที่เราไม่แต้มไม่ลบนะครับผมทุกคนก็ถือว่าเราสามารถขึ้นแดงมาได้ส่วนตัวผมนะผมระบบชุบถ้าเราเรียกเพื่อนทีมเวิร์กผมค่อนข้างจะดีนะผมเก็บเหรียญไว้ในตัวคนละ4เหรียญนะผมจะซื้อเป็นบัตรไว้ก่อนก็ได้นะผมซึ่งบัตรเนี่ยมันสามารถซื้อไว้ในตัวได้แล้วเราไปชุบที่ตู้ไหนก็ได้นะครับผมนะดังนั้นได้หมดเลยนะครับผมซึ่งก็ ถามว่ามันตึงไหมผมว่าเกมตึงมันสนุกนะสำหรับผมอะแต่แล้วแต่คนแหละบางคนก็ไม่ชอบเพราะมันตึงไปอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเควันนี้พี่ก้าวต้องขอตัวกลับลาทุกคนไปแล้วนะผมเป็นกำลังใจกับน้องๆทุกคนที่กำลังเก็บแต้มมันอยู่ขอให้แต้มบวกกันทุกคนเลยไม่มีใครแต้มลบเลยนะครับผมสาธุแล้วก็สวัสดีครับ